ผีไม่มีในโลก ในโลกไม่มีผี อย่าตามมาหลอกมาหลอนผมอีกเลย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้
เอาไหนอะไหนผี ฉันเป็นผี ฉันเป็นใคร ฉันเป็นใครกันแน่
ถ้าคุณจะให้ผมช่วย คุณห้ามทำให้ผมกลัว
ได้ค่ะ
คุณเชื่อในปาฏิหาริย์ไหม ทำไมไม่ตอบ เมื่อไหร่จะไปที่ชอบที่ชอบสักที อย่ามาหลอกมาหลอนผมอีกเลยผมบอกให้ผมขอร้อง
คุณต่างหากที่เป็นคนมาบุกรุกห้องนอนฉันเนี่ย ฉันอยู่ในบ้านหลังนี้
ฮะ เฮ้ย ผีหลอก
เอาไหนอะไหนผี
ปางเสน่หา เร็วๆนี้